1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขอถ่ายภาพครูบาอาจารย์ไปลง YouTube นะครับเนี่ย
โอ้ลง YouTube เลยบอกครับพระอาจารย์
ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับช่องพระมหาอดิศักดิ์มีแก้วเด้ออย่าลืมกดติดตามนะครับ
พระอาจารย์ลง YouTube เลยบอกคู่มือนี่
นะครับครับ
ปาดโธ่
เพิ่งจะมีคนมาติดตามดู 1,700 คนครับ
โอ้
เพิ่งมีบ่กี่มื้อนี่ลงมา2 ปีแล้วยัง <laughs> นะครับนี่นะครับครูบาอาจารย์กำลังช่วยกัน
ตะกี้พอต่อเนื่องเลยพระอาจารย์เป็นบ่
ลงมาปีก็กลัวมีเกือบ2 ปีมีคนมาติดตามอยู่125 คนครับ
พระอาจารย์ไม่ลงต่อเนื่อง
บ้านนี้มาลงหลวงพ่อ พระพรหมวิสุทธิโมลีนี่เพิ่นมาเทศเอาเก่าเอาเก่ามาลงดอก เพิ่มขึ้นมือละร้อยละร้อยร้อยเลยบ้านนี้ ยังนี่เป็น 1,700 เลยครับยังนี่
คักแต่ว่าข้อเดียวนึง
นี่นะครับครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับก่อนที่จะถ่ายวิดีโอก็โม้สักนิดนะครับเนี่ย <laughs> ยังก็สิหัว <laughs> นะครับ นะครับพระหนุ่มรูปหล่อของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับดื่มน้ำก่อนจะทำงานนะครับ โอ้ยสงสัยจะโดนเซ็นเซอร์แล้วนะครับเนี่ย เด้อนะครับครูบาอาจารย์นะครับเตรียมงานนะครับเก็บสถานที่นะครับ มันจะโดนเซ็นเซอร์ก็ตรงพระหนุ่มรูปหล่อนี่เด้อนะครับ <laughs> นะครับกำลังช่วยกันนะครับเตรียมงานวันที่16 เมษายน 17 เมษายนนะครับเนี่ย เด้อนะครับ นี่นะครับเนี่ย หลังจากประดับประดานะครับตรงพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อแต่ว่ามีงานนะครับจะได้เก็บไปไว้แล้วก็นำภาพอื่นมาติดไว้นะครับนี่ครูบาอาจารย์กำลังช่วยกันนะครับอาจารย์มาให้หิงนะครับเนี่ย
ก็พูดแล้ว
นะครับได้ซ้อมอยู่บ่ครับเนี่ย
บ่ครับอาจารย์
โอ้ยสบายใจเลยนะครับนี่ปล่อยวางเลยนะครับ เด้อนะครับ <laughs> ห่วยคือเอามาทางนี้อย่างนี้ นะครับมาทางกล้องพอดีนะครับเอาไปเก็บเสระบานนี่
มังก็ครับ
ไปเก็บโน้นบ่ เด้อนะครับกำลังเตรียมงานนะครับพระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์อัควังโสนะครับพร้อมด้วยทีมงานนะครับพอกล้องมาครูบาอาจารย์ไปหมดเลยนะครับ เด้อนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะกล้องหรือเป็นเพราะงานกันแน่นะครับเนี่ย เด้อ ช่วยกันเตรียมนะครับเตรียมงานพระเดชพระคุณหลวงตานะครับพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตนะครับจะได้ฉลองหอแก้วโน่นนะครับเนี่ย แต่ว่ารอบๆหอแก้วก็ต้องประดับประดานะครับ ยกต้นไม้กลับมากลับไปกลับไปกลับมาอยู่นี่นะครับเนี่ย ยกป้ายนะครับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เบาๆนะครับดูจากสีหน้าครูบาอาจารย์นะครับไม่หนักเลยนะครับ <laughs> โอ้ย มันจะโดนเซ็นเซอร์ก็ตรงนี้นะครับเนี่ย ห้ามมีอันตรายเด้อมันเบรกไม่ได้เด้อวิดีโอเด้อ นะครับ เด้อ ด้านนี้ก็กำลัง ช่วยกันนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับพระอาจารย์มหาประเวศอาภาทโลนะครับเนี่ย ทำความสะอาดเตรียมสถานที่หลวงปู่ดวง แม่นอยู่บ่เนี่ย เอ้ยซื้อถืออยู่บ่นี่เนาะ หลวงปู่ดวงเนาะ ตกใจเลยนะครับเนี่ย ถืออยู่เนาะพระอาจารย์ประเวศอาภาทโลนะครับ นี่นะครับหัวหน้านะครับพระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์นะครับ ไม่รู้ว่าหนาวมาแต่ไหนนะครับเนี่ย โอ้ยชุดทำงานเนาะ เดี๋ยวกำลังย้ายป้ายนะครับนี่ผู้ทรงเกียรตินะครับผู้ที่สอบได้นะครับ <laughs> สาธุสาธุ เด้อนะครับเรื่องแต่อาจารย์ภาคภูมินะครับสอบได้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาโน้นนะครับหลวงปู่อุบลนะครับพระอาจารย์นำโชคนะครับ เปรียญธรรม9ประโยครูปแรกของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับพระอาจารย์มหาวิรัตนะครับแล้วก็พระอาจารย์มหาอภิสิทธิ์อธิมุตโตนี่ประโยค6นะครับ ที่จริงสอบได้ประโยค7แล้วนะครับนี่ เด้อ อาจารย์นพดลนะครับพระอาจารย์องค์อาจนะครับเมื่อมันป้ายเก่าคักเลยเด้นี่ เว้ย ใช้ภาพอาจารย์ประเวศเด้อครับนี่ อันนี้มันปีไหนเนี่ยครับเนี่ย
2 ปีแล้วครับ
นั่นแหละ ผมมาดูภาพนี่มันไม่ใช่นะนี่มหาโอนี่ประโยค6นี่มันไม่ใช่นะเนี่ย เด้อนะครับนี่ รูปนี้ได้ประโยค9ปีนี้นะครับนี่ เด้อพระอาจารย์มหาวิโรจโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพครูบาอาจารย์ในช่วงเตรียมงานนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับจะทำการฉลอง หอแก้วนะครับ วันที่16มีพิธีพิเศษนะครับ เฉลิมฉลองอยู่ตรงนี้วันที่17สงน้ำพระนะครับอัญเชิญพระแก้วมรกตสันติสุขนะครับ เมื่อวานนี้นะครับอัญเชิญไปไว้บนหอแก้วแล้วนะครับจะนำมา ประดิษฐานไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ครูบาอาจารย์นะครับ ญาติโยมได้มีโอกาสได้สงน้ำนะครับส่วนมณฑปนะครับยกไปไว้ด้านบนแล้วนะครับเพราะว่ากลัวโดนน้ำ สีจะละลายนะครับสีทองจะละลายก่อนนะครับก็เลย ได้ยกขึ้นไปไว้ข้างบนก่อนนะครับเนี่ย เด้ออย่าลืมกดติดตามช่องพระมหาอดิศักดิ์มีแก้วด้วยเด้อจะเห็นในภาพตัวเองเด้อ นะครับโปรโมทอีกด้วยนะครับเนี่ย <laughs> นะครับ
ฝากกดติดตามได้ไหม
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
<laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
แม่นบ่
ซับตะไคร้ไว้บ่ ฝากกด subscribe
ยังก็ซับตะไคร้บ่
subscribe กดไลค์กดแชร์
โอ้ยคนมันไม่เคยพูดนะครับปกติก็มีแต่1 2 3 4 5ไปตามภาษานะครับ มีแต่จอมพลังทั้งนั้นนะครับเนี่ย เด้อทางห้องกรรมฐานครูบาอาจารย์ก็กำลังเดินจงกรมนั่งสมาธินะครับ ตรงที่นี่ครูบาอาจารย์ก็ช่วยกันเตรียมงานนะครับ หลวงปู่สำลีนะครับ เด้อ หลายต่อหลายท่านด้วยกันหลายต่อหลายรูปด้วยกันนะครับเพื่อเตรียมสถานที่ให้ออกมาสมบูรณ์บริบูรณ์จริงๆนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ